สวัสดีค่ะ เกร็ดความรู้คู่ครัวของยาย SOPIN นะคะ วันนี้ก็นำเสนอ วิธีเก็บ มะพร้าวทึนทึกสำหรับทำขนมในครัวเรือนของเราค่ะ คือเราไม่ได้มีต้นมะพร้าวเอง เราต้องไปซื้อมะพร้าวทึนทึกค่ะ มะพร้าวทึนทึกที่เป็นลูกๆค่ะ เรียกว่ามะพร้าวทึนทึกนะคะ ไม่ใช่ทึมทึก ทึนทึกเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลูก ไม่แก่จัดค่ะ แล้วก็ไม่อ่อน เราก็ซื้อเป็นลูก อันนี้ดิฉันซื้อมาลูกละ 45 บาท ก็ถือว่าไม่แพง นะ ถ้าที่ร้านขายแล้วเขากระเทาะเปลือกให้เรานี่ให้เขากระเทาะเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้มีดที่หนาจริงๆค่ะ นะ ที่ใหญ่และเป็นอีโต้เลยค่ะ ถึงจะ กระเทาะเปลือกกระเทาะออกมาเป็นซี่อย่างนี้ได้ค่ะ นะ มะพร้าวทึนทึกค่ะ ทีนี้วิธีการเก็บ ก่อนอื่นเราก็ได้ออกมาเป็นซีกๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์ที่สำหรับ ขูด คล้ายๆเป็นเล็บแมวแบบนี้ค่ะ ขูดออกมาเนี่ยค่ะ ขูด ค่อยๆขูดออกมาก็จะ เป็นเนื้อมะพร้าวแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อมะพร้าวแบบนี้ 45 บาทนี่ดิฉันซื้อมาเนี่ย เกินครึ่งโลค่ะ ถือว่า โอเคเลยนะ เราขนาดไปซื้อมะพร้าวธรรมดาที่ให้ เขาขูดขาวค่ะ อันนั้นก็โลละ 80 แต่นี้ซื้อมาลูกละ 45 เราขูดได้เกินครึ่งโลค่ะ ทีนี้เราจะใช้ทำขนมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขนมมันขนมกล้วย หรือจะเป็นขนมเปียกปูน ถั่วแปบที่จะต้องใช้ มะพร้าวทึนทึกอันนี้ค่ะ ทีนี้เราซื้อมาลูกเดียวมันก็ใช้ไม่หมด หลังจากที่เราขูดแบบนี้ไว้นะคะ เราก็ต้อง เก็บใส่ตู้เย็น ทีนี้ขั้นตอน เราจะแชร์เกร็ดความรู้ ที่จะให้เก็บมะพร้าวทึนทึกไว้ได้นานทำอย่างไรเรามาดูกันนะคะ หลังจากที่เราขูดอย่างนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตั้ง หวด เหมือนกับนึ่งข้าวเหนียวค่ะ เราก็เอามะพร้าวอันนี้ค่ะไปนึ่ง ตอนนี้เราตั้งน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ เราก็ ใส่มะพร้าวไปนึ่ง นึ่งจนกว่าจะระอุดิฉันกะจะนึ่งประมาณสัก10 นาทีค่ะ10 นาทีแล้วเดี๋ยว พอหลังจากระอุมีไอระเหยเรียบร้อยเราก็จะปล่อยให้เย็นแล้วถึงจะใส่ภาชนะจะเป็นกล่องพลาสติกหรือเป็นถุงพลาสติกถุงเก็บใส่ช่องแข็งไว้ แต่สำหรับดิฉันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นถุงเล็กๆนะถุงเล็กๆออกมาทำทีละ ครั้งละถุงครั้งละถุง2ถุงก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาเราไปแช่แข็งเนี่ยมันก็จะ ตัวเนื้อมะพร้าวก็จะ เกาะกันนะแข็งนะแต่ไม่ถึงขนาดว่าเป็นน้ำแข็งนะคะเกาะกันจนกระทั่ง เก็บไว้ในนั้นเนี่ยมันจะแข็งแข็งหน่อย ถ้าเรามาใช้เราก็มาปล่อยไว้หรือมานึ่งอีกทีหนึ่งนะหรือเราจะมาวางไว้ให้เย็น ทีนี้ดิฉันก็เลยเก็บมาเป็นจะเก็บไว้เป็นถุงๆค่ะ นี่คือวิธีการเก็บ มะพร้าว ทึนทึกที่เรา ขูดเก็บไว้นะคะแบบนี้ค่ะมาแชร์ความรู้กันนะคะแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ตั้งสักไม่เกิน10 นาทีก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ นะเดี๋ยวเราก็มาใส่ถุง แชร์กันความรู้เก็บความรู้คู่ครัวค่ะวันนี้นะคะ